สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ BBXTabletennis กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาชมเกี่ยวกับเรื่องของการเล่น ปิงปองกับ Return Board ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด หลังจาก อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด อี พี ที่แล้วเราเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของการ รีวิวไม้ปิงปอง สี่ ไม้นะครับ รีวิวไม้ปิงปอง สี่ ไม้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมา เล่นปิงปองกับ Return Board นะครับ ซึ่งการเล่นปิงปองกับ Return Board ก็มีหลายกลวิธีในการเล่นนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ฝึก วันนี้ก็จะเป็นอีกแบบฝึกอีกแบบหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมครับ
มาดูแบบที่หนึ่งกันนะครับ จิ้มโฟวางสั้นหลังจากนั้นก็เขี่ยด้วยโฟร์แฮนด์และ top เพื่อทำคะแนนนะครับ และนี่ก็เป็นแบบที่สองนะครับ วางสั้นด้วยโฟร์แฮนด์และเขี่ยเข้าแบ็คแฮนด์หลังจากนั้นก็ top เข้าแบ็คแฮนด์หนึ่งจังหวะและ top เข้าโฟร์แฮนด์ต่อเนื่องตามคลิปนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นปิงปองกับ Return Board อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นกับ Return Board ใหม่ๆนะครับ อยากจะสอบถามวิธีการเล่นนะครับ ว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับ สอบถามได้ทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือว่า ถามได้ใน ไลน์ นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยกันละกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ